ดนะคะ วันนี้มาเพื่อฟาดบอกแล้วว่าฟาดของจริง มาสิคะคูณ1ค่ะ เป็นมาดู total win วันนี้ 39,600 เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วนะคะเช่นเคยจ้ะวันนี้จะเจอกัน PG สล็อตวอเลทสล็อตแตกง่ายจ้ะปันให้ดูปันให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะแจ็คฟรอสค่ะทุน 8,000 บาทนะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีไหมเป็น bet 80 บาทนะคะไปเริ่ม auto 80 นะคะ ไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมอะไรก็ได้นะคะที่เหมือนกันแล้วก็เรียงไปเรื่อยมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะคะใครไม่เข้าใจก็ดูเลยค่ะวันนี้นะคะใครที่เข้าใจก็ ดูขำๆค่ะจอยๆแชร์ประสบการณ์กันเนาะ เอาไปเล่นกันขำๆสนุกๆค่ะได้เงินกินขนมกรุบกริบคุณผู้ชม นะคะ มายังไง ยังไง ยังไง โอ้เงียบเลยคุณผู้ชม free spin มา3ตัวก็คือปังเลยคุณผู้ชมขอให้ได้อุ้ยมาไหมโอ้ยไม่มาค่ะเสียดายมากนะคะ ยังคงไปต่อจ้า ยังคงไปต่อนะคะยังคงไปต่อโอเค มา มา เลิศเป็น304บาทนะคะ มาวายอีกแล้วโอ้คุณผู้ชมวายมาแล้วนะคะ80บาทตัวเมื่อกี้มา โอ้10ขอตัวไม่มาค่ะโอเคคูณ3เป็น240เด้อ48บาทค่ะ อุ้ยเสียดาย free spin มานะคะวันนี้ต้องปังเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมห้ามไม่ปังนะคะอนุญาตแค่นี้นะคะใครดูอยู่เอาใจช่วยคุณป้าเซร่ามูนด้วยนะคะเพราะว่าคุณป้าตังค์จะหมดแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว มา free spin โอ้ยเสียดายอีดอกอุ๊ย ดอกนี้ได้เยอะอีดอกมาเท่าไหร่608บาทเห็นไหมล่ะ ยังคงไปต่อยังคงไปต่อ วายเข้ามาช่วยชีวิตไวๆนะคะ40บาทมายัวแจ็คฟอร์แจ็คปังนะคะ ยังไงวันนี้ โอ้280ได้อยู่นะ ปั่นไปก่อนค่ะปั่นเรื่อยๆนะคะปั่นเรื่อยๆเลย15ครั้งสุดท้ายจ้าไป14 13แล้ว อุ๊ยมาเหอะ อุ๊ยไม่มาอยากร้องไห้อ่ะ น่าจะมานะ free spin เนี่ย เสียดายมากนะคะ ไม่เป็นไรยังคงปั่นไปต่อ5ครั้งสุดท้ายพี่สาว ต้องได้แล้วไหมโอเค288นะคะมาอีกละ168ค่ะ free spin มาละ free spin มาละอ้ายเสียวไม่มาสักที80ครั้งผ่านไปคุณผู้ชมเครดิตลดไป 2,000 ไม่เป็นไรเชิดขอเป็น bet 120ดูซิเผื่อมันจะได้นะคะเพิ่ม bet นะคะ โอเคปั่นไปแล้ว45ครั้งแล้วโอเค84บาทแล้วนะคุณผู้ชม มาละต้องเข้าละอีดอกขอขึ้น bet 120แล้วนะยังไง โอเคมาละ ไม่มาอีดอก288ค่ะ ยังไง ยังไง ยังไงอู้มาแล้วต่อเนื่องอ้ายเสี่ยวคูณ5แล้วคุณผู้ชมคูณ6แล้วค่ะ คูณ7แล้วค่ะอ้ายคูณ8แล้วค่ะคุณผู้ชมและคูณ9ค่ะคูณ10เลยพี่สาวมาละไหลมาแล้วไหลมาแล้วคูณ11ไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้วโอ้ยคูณ11ค่ะอีดอก big win ค่ะแจ็คพอตเรียบร้อยค่ะ 4,000 กว่าบาทคุณผู้ชมเสี่ยว เสี่ยวมากนะฮะ มา โอ้ยไม่มาแหมนึกว่าจะมา free spin นะคะ RKKK ไม่เป็นไรคูณ2เป็น394ค่ะไปไวนิดนึงเพราะกดเทอร์โบนะคะ ไม่ต้องตกใจนะน้องๆลูกๆหลานๆนะคะ336มาสิ ทำเอาเสียวเหมือนกันนะ มาละ โอ้ย168อีดอก ยังไงวันนี้จะได้เป็นเศรษฐีกับเขาหรือเปล่า มาละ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 มันมาละ โอ้ยยังไงเนาะมือนี่วันดีเนาะ300ไปเลย400 500 648 บาท60 บาทตามมาคุณผู้ชมมันไหลเรื่อยๆนะอ่ะต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นไป216อุ๊ยเสียดาย free spin อีกแล้วชาตินี้จะไม่ free spin เลยหรอถามจริง72 บาทมา หมดอีกแล้วงงขอเปลี่ยน bet เป็น160ไปเลยอีสัตว์ไม่ไหวแล้วขอเลยนะคะเพื่อความปังค่ะเพื่อคนดูเพื่อยอดวิวอยู่แล้ว อุ๊ย224มาละ อุ๊ยมาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย720อีดอก ก็ปังอยู่นะ ยังคงปั่นต่อค่ะอย่างไม่ท้อถอยเพราะว่าจะคว้าเงินแสนได้หรือไม่ อุ๊ยมาแล้วนกคือปังขอนก นกอุ๊ยเอา500กว่าบาทคูณ3 9 1,728 บาทสิคะ อีดอก หิมะ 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 หิมะโอ้คูณ5ค่ะ500บาทอีกแล้ว 2,640 บาทเริ่มปังละ เริ่มปังละมาละมาละตั้งเขามาละมาแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห ยังไง ตาสไม่ตาส โอเค224ดอก มา ฟรี ตาสอู้มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม free spin แล้วเรียบร้อยกดสตาร์ทเลยอย่างไม่ชักช้ารีลาอึดอัดยิดยาดมาละรอบแรกไปละ รอบ2ตามมา อุ๊ยมาแล้วค่ะเลข9 9ไหม เอา Y มาเลิศแจ็คฟอร์ดอ้ายอะไรอ่ะ คูณ1และ free spin อีก1เลิศคูณ4ไปเลยค่ะพี่สาว แบบปังแบบสับนะคะ832 บาทมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว KA อะไรก็ได้โอ้โห free spin มาอีก1แล้วได้ Y Y มาอีก1 Y มาอีก1และคูณมาอีก1นะคะโอ้โหไหลแล้วคุณผู้ชมไหลของจริงไหลมาแล้ว โอ้โหและแน่นอนค่ะ free spin มาอีก2โอ้โหเรียบร้อยค่ะ big win ไปแล้ว 6,912 บาทแบบนี้สิทธิเรียกว่าปังนะคะ ยังไงยังไง มีตัวช่วยนะคุณผู้ชม ไปลองเล่นลองเล่นนะ มาละตัว K เท่าไหร่ 2,304 บาทนะคะ7ครั้งสุดท้าย6ครั้งสุดท้าย มาไหมคะมาไหมคะ จะมาไหมอุ้ยนกมาแล้วอ้ายเลิศคูณ9คุณผู้ชม big win ไปเลยอีดอก 3,456 บาท โอ้โหฟาดนะคะวันนี้มาเพื่อฟาดบอกแล้วว่าฟาดของจริง มาสิคะคูณ1ค่ะเป็นคูณ11ค่ะตอนนี้คูณ12แล้วค่ะและแล้วค่ะมาอีกแล้วคูณ13ค่ะตัว Q มาอีก Q มาเรียบร้อยค่ะ free spin อีก1ค่ะ Q มา free spin 1ค่ะ Q มา free spin 1ค่ะโอ้โหเรียบร้อยคูณ16ค่ะตอนนี้ รับรองว่ามันปังของจริงค่ะคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว 15,360 บาทอีดอกหาได้ที่ไหนอะ หาได้ที่ไหนอะ รอบเดียวได้ 15,000ว่าเวอร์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 นะว่าเวอร์นะ มาละ16 mega win 7,100ว่าไงอีดอก ให้ป้าว่าไง ป้าไม่รู้จะว่าไงและอีดอกเอ้ยมันปังป่านนี้ เอาว่าไงเด้อ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยคูณ16โซปังค่ะ 3,584 บาท จะไม่ให้ปังได้ไงอ่ะ ฮะถามจริงโอเคคุณผู้ชมมาดู total win วันนี้ 39,616 บาท ถือว่าปังถือว่าปังนะคะ 46,000 ค่ะตอนนี้เครดิตลงทุนไป เท่าไหร่ 6-7 พันนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้อาจต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ PG Slot Wallet สล็อตแตกง่ายเด้อใครอยากเล่นก็กดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ